โอ้ ข้างหลัง ผมเป็นลูกไส้หลานเที่ยงกับพ่อผมว่าไง อ่า พอท้ายรูปแล้วล่ะท้ายวิดีโอแล้ว ดีเด่นนางลูก นี่คือพิธีผูกแขน เชื่อมสัมพันธ์ความรักความเอ็นดูเป็นพี่เป็นน้องกันของชาว พี่น้อง ตำบลบะยาวทั้งตำบลนะครับ ได้ผูกข้อต่อแขนเอาไว้ให้มีความสัมพันธ์รักกัน ถ้ามีบุญญาวาสนาส่งเราก็ได้ทำบุญร่วมชาติกันอีกนะครับนี่ก็เป็นพิธีสุดท้ายของประเพณีชาวอีสานบ้านเรา พี่น้อง
กรรมการเตรียมห้องรับประทานอาหารเด้อกรรมการเด้อ อ่าเตรียมที่รับประทานอาหาร อ่า
พอต้องนั่งเว้าเลยให้ว่าใครเขาเจ้าผูกแขน อ่า
ลูกเคยหลานนางอยู่พี่เด้อ เออมาพอเราเลยห้อง
คุณพ่อนั่งพื้นได้บ้างมานี่นั่งพื้นเนาะ
ครับ
อ๋อนั่งพื้นกับญาติกับไทบ้านเนาะ
เอา
อ่า
แข็งแรงอย่าได้เจ็บอย่าได้จนเด้อ
แม่ยังเนี่ย แม่แม่ยัง
แม่เสยแก้วอิน
โอ้ ผมต้องถามซื้อห้าเทียวผมจำได้ โอ้ทำทำกันเนาะเจ้านั่งด้วยไกลกันเนาะ โอ้ ทำกันเด้อเฮาอายุทำกันผมเกิด สองสี่เก้าหกปีมะเสง ปีเดียวกันครับแม่ของเรา โอ้ยแม่เปื่อยเลยแต่เนาะมือนี่เนาะ อ่าถูก เพื่อเป็นอย่างสั้นละเป็นสั้นละ บ้านเฮาอ่ะ มาที่หลังอยู่จากที่หาขึ้น สาธุ อ่าปีหน้าสิมาใหม่ เอ่ออายุมันคนยืนทุกคนนะคุณแม่เด้อสาธุ โอ้ย ปันใหญ่เนาะ อ่าผมโอ้เป็นยังบุญครับคุณแม่เลย มันคนยืนด้วยกันเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้ โลกาบาดในห้างไหนห้างเหินเด้อคุณแม่เด้อ อ่าสาธุสาธุ เป็นแห่งบุญแห่งคุณนะแม่เนาะ
เหมือนเดิมนะจ้า
สาธุ คุณแม่
แม่เนียมค่ะ
ฝ้ายอันนี้แม่นฝ้ายพระพรหมพระบรมโลกนาถ
เอาแม่เลี้ยงมาผูกแขนให้ โอ้ยแม่เลี้ยงเลยอายุมันคนยืนคือกันเด้
เพิ่นต่อลงมา ผูกแขนซ้ายให้ขวัญเจ้าอยู่ผูกแขน
ออย่าเจ็บอย่าไข้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยเสนียดจันไรอภิวันเทเยสัพพพยังสัพพลาภังอภิวันตุเมรักขันตุอภิรักขันตุโอ้ย สาธุ ว่าเป็นพระมานั่งอยู่อีก โอ้ยคุณแม่เอ้ยมีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าชื่นตาบานได้บุญมีล้นเหมือนกันเนาะแม่เอ้ย เออทำบุญร่วมชาติ ปรารถนาร่วมกัน ให้อยู่เด่นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้เด้อสุขคนเด้อ สาธุ ว่าเป็นเบิร์ดไหม คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้ว แปดสิบแล้ววะ เออ เจ็ดสิบแปดโอ้โห เป็นสาวอยู่เลย ดูปุ่นอยู่แขวหมอก็ลุกเล่มเดียว สยามใช้ทีมงานเดียวกันอ่า อ่า นุ่มทงใช้กับคือกันสยามใช้โดดดงโดดดง
เด้อลูกหลานเด้อ
ว่าไหม จำว่าได้ว่าไหม ว่า
จะเอาไม่มันตื่นนั่นหลังไง เจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้จะมี สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูก หลานของปู่ตาคือตะเวนให้เจ้าเย็นคือน้ำคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
สาธุ
พ่อจ๋า มาที่หลังให้แกพักลักกี้รีสอร์ทสามหมอนจ้า ของบ้านนาแกจ้า
คุณแม่เป็นเจ้าของดิ
จ้าลักกี้รีสอร์ทจ้า จ้า
มาเที่ยวหลังเราว่ากันไปครับเราเราสิให้ห้องพี่ ขอขอบคุณเด้อคุณแม่เจ้าของรีสอร์ท เมื่อหลัง สิร้อยมาหรอก
หากันเด้อ
สา
ความสำเร็จ จากคุณคิวนะพ่อเด้อที่เกษียณเด้อ
เออเอาสาธุครับคุณแม่ครับโอ้ มายางมาอีกแม่ยางมาอีกมาเออเออ ปาดโท ไฟผูกแขนเต็มคอเต็มมือ อ่าผมสิว่าถอดเย็ดมือผมสิเอาไว้ยังซี่ ให้พี่น้องเห็นว่ามีพี่น้อง ฮักผมหลายสักนี่ล่ะ ครับผม ใจหายแล้วเนาะแม่เนาะ โอ้ โอ้สาธุ ครับก็ถือว่า ลูกเต้าคนหนึ่งก็ได้กันเนี่ย ผม เออ ผมก็เคยเสียคนหนึ่งเหมือนกัน คือกันเนี่ย เจ็ดสิบห้าโอ้ยแม่ป้า ครับสาธุ พี่น้อง ฮักแพงกันเด้อ อยู่ด้วยกันโดนๆอย่าเก็บอย่าไข่ สิ่งดีที่ปรารถนาขอให้สมปรารถนาเด้อคุณแม่เด้อ บอกไปซะแล้วแม่ ว่าบ่เก่งดอก ได้ซ้ำนี่ล่ะ เออ โอ้ยหักกันเด้อคุณแม่เด้อหักกันเด้อ เป็นลูกเป็นเต้าเป็นพี่เป็นน้องกันเฮากันสาธุสาธุ ครับผมสาธุ สาธุ ครับ
สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ สาธุ ไปละขี่รถน้ำคน
คุณแม่ซื้ออีหลีชื่อว่าไหน วันนะคุณ แม่ลือวันนะคุณ พ่อบ้านยังก็ ผู้ใดเลี้ยงลูกเต้า สาธุขอให้ร่ำให้รวยได้มาเฮ็ดบุญนำกันอีกครับ จาก จากนี้ไปผมก็จะไปเก็บหอมรอมริบไว้มือละบาทละบาทก็คือครบสามร้อยหกสิบบาทปีหน้าสิมาเฮ็ดบุญนำ ครับ โอ้ยแม่ลือเอ้ย แม่ลือวันคุณ แม่ไหน โอ้ คุณหลายๆคนละแม่เนาะ โอ้ย นี่ก็คนหาซื้อตาบานโอ้ยอายุมันคนยืนคนสดใสสดใสอยู่ตลอดไปด้วยแม่เด้อ อ่าพวกเป็นยังครับ อ่า ลูกทุ่ง ครับผม ครับใช่ครับผม อ่า โอ้ ไปใส่มา ฉันรักคุณเป็นคนสุดท้าย คุณจะดีจะร้าย ก็ไม่หมายรักอื่นแต่อย่างใด อ่า สาธุ จำนาไว้เนี่ยละห้าลักเทียมาบ้านเจ้า เออ ขันตกรถอยู่หนองบัวลำพูก็ไปสารกลางไปถามหาคนซื้อดีเด่นนั่นแหละ พี่น้องกันไปทั้งขอนแก่นกะพอใหญ่ธงชัยอยู่ไสนอว่าซั่น โอ้มามานี่ เออโอ้
อันนี้นะตัวแทนโรงเรียนบ้านนาแกด้วยค่ะ
ครับโอ้บ้านนาแก
โรงเรียนเพราะว่าเอ่อไม่มีอะไร จะตอบแทนนะคะเด้อ
ครับว่าเป็นหยัง
ค่ะ
ครับ ว่าจะมาวนนะ พาครูสวยๆมายิ้มให้แน่
อ้าวกูก็สวยนั่นยิ้มเลย <laughs> ยิ้มดูเลย
เอาแบบนี้ หาเขาไม่เจ้าภาพกินมาเนี่ย <laughs> เอาผมไหนเหรอ โอ้ สอนหนังสือเนาะ ท่านพระครูเอ้ยเข้าเฟซบุ๊กเข้า ยูทูบ ไปจะได้สิได้เห็นเจ้าของ สำนักข่าวแม็คโปร เพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหามีแต่คนมีคุณภาพละพระครู เป็นบุญเป็นท่านพระครูพระมงคลวิสุทธิ์ท่านด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะ อำเภอพระสมอ กินได้ เป็นเบาหวานจะกินข้าวเหนียวเลย ผมก็กินข้าวเหนียว บอกว่าเป็นอย่างเบาหวานทุกมือนี่คุณแม่ ครับทุกมือนี่โอ้ ลูกสาวหลา เออดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วครับดีแล้วโอ้ยอายุมันคนยืน เอาเจ้าภาพเชิญไป ด้านหน้าพระเดชพระคุณท่าน ท่านรองเจ้าคณะ อำเภอ วังสมอ อืม ยืนสาธุ
ให้ เสียงลาไปวัดไปวากับของผู้ไทยแน่
โอ้ของคุณไทยเส้น
ผู้ไทยพอมี ก็ที่เดี๋ยวจักกันเด้อโยมเลย
ไปสอนหนังสืออยู่ไส
สอนอยู่โรงเรียนบุรพา
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เรียน
เรียน
เรียนออนไลน์โรงเรียนอบจรขอนแก่นนี่
ครับผม
ปอเอก
ที่เอาด็อกเตอร์ให้ได้เลยตัวนี้
ว่าจะเพราะว่าพระในเขตมันจะได้หลาย
โอ้ได้หลายรูปแล้วผมแล้ว